บ้านนาแชร์ข่าวสวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ธนาคารออมสินขยายเวลามาตรการพักชำระหนี้ถึงวันไหนเช็คเงื่อนไขด่วนได้ที่นี่นะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ ธนาคารออมสินขยายเวลามาตรการพักชำระหนี้จากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ถึงวันไหนตรวจสอบรายละเอียดได้เงื่อนไขได้นะคะ จากกรณีที่ธนาคารออมสินได้ออกมาตรการเยียวยาพักชำระหนี้ให้กับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่เชื้อโควิด -19 ถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2564 โดยเปิดให้ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะคะ และธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ล่าสุดนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า ตามที่ธนาคารได้ออกมาตรการพักชำระหนี้ตามความสมัครใจ เพื่อช่วยเหลือและลดภาระการผ่อนชำระหนี้รายเดือน รวมถึงบรรเทาปัญหาสภาพคล่องแก่ลูกหนี้สินเชื่อทุกประเภทของธนาคาร ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 มาอย่างต่อเนื่อง ตลอดปี 2564 ปัจจุบันสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ยังคงส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ การดำเนินชีวิตของประชาชน และความสามารถในการผ่อนชำระหนี้ ธนาคารออมสินจึงมีมาตรการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ ที่อยู่ระหว่างผ่อนผันการชำระหนี้ตามมาตรการให้ความช่วยเหลือ ในปี 2564 ที่ครบกำหนดผ่อนปรนในการชำระหนี้ในเดือนธันวาคม 2564 และยังไม่สามารถกลับมาชำระหนี้ตามเงื่อนไขสัญญากู้เดิมได้ โดยธนาคารออมสินขยายระยะเวลาความช่วยเหลือตามมาตรการต่อไปอีก 3 เดือน หรือจนถึงเดือนมีนาคม 2565 นะคะ ทั้งนี้การขยายระยะเวลาการชำระหนี้ดังกล่าว ลูกหนี้จะต้องลงทะเบียนเพื่อแจ้งความประสงค์ ขอเข้าร่วมมาตรการผ่านช่องทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน หรือติดต่อที่สาขาธนาคารออมสินทั่วประเทศ และเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกหนี้ ธนาคารจะส่ง SMS พร้อมไลน์ลงทะเบียนหรือส่งข้อความผ่านแอป MyMo ให้ลูกหนี้กลุ่มเป้าหมาย ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ขอเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะคะ ขั้นตอนการลงทะเบียนออนไลน์เข้าไปที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน หลังจากนั้นผู้ลงทะเบียนใช้บริการตกลง ยอมรับ และปฏิบัติตามข้อตกลงและเงื่อนไข ถัดจากนั้นเลือกลงทะเบียนประเภทลูกค้า กรอกเลขที่บัตรประชาชน เลขทะเบียนบริษัท กรอกเลขหมายโทรศัพท์เบอร์มือถือจำนวน 10 หลัก และคลิกตรวจสอบนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารออมสินค่ะ